แมท ภีรนีย์ยิ้มหวานร่วมโต๊ะครอบครัวเตชะณรงค์แฮปปี้ชื่นมื่นเรียกได้ว่าต้นรักของนางเอกสาวแมท ภีรนีย์คงไทยกับหวานใจไฮโซแห่งเขา อย่างหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ดูท่าจะแฮปปี้ชื่นมื่นไปได้สวยเลยทีเดียว มีโมเมนต์ไปมาหาสู่กันตลอดแม้ว่าก่อนหน้านี้จะโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่น ทั้งคู่จับมือฝ่าฟันกันมาได้ล่าสุดตอกย้ำขวานฉ่ำสาวแมทร่วมโต๊ะอาหารกับครอบครัวตระกูลเตชะณรงค์ในงานเลี้ยงฉลองวันเกิดแจนพัฒมนเตชะณรงค์น้องสาวสงกรานต์นั่นเอง นอกจากจะมีสาวแมทแล้วยังเห็นนางเอกมิ้นท์ชลิดา ยืนเคียงข้างหนุ่มภูผาเตชะณรงค์อีกด้วยเรียกได้ว่ามาทั้งสะใภ้เล็กสะใภ้ใหญ่เลยนะเนี่ย